สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาให้ปุ๋ยเคราฤาษีนะครับ มาดูว่าวิธีการให้ปุ๋ยของผมเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำตามได้เลยนะครับมาชมกันครับ เคราฤาษี อยู่ในกลุ่มพืชตระกูลทิวแลนเซียนะครับ ก็จะเป็นพืชที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะนะครับพวกนี้ อัตราปุ๋ยที่ผมใช้นี่ผมจะใช้ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับ ก็คือ มีไนโตรเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอสฟอรัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีโพแทสเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสูตรเสมอนะครับ โดยใช้อัตราส่วนนะครับ โดยประมาณก็หนึ่งช้อนชานะครับ ต่อน้ำสามลิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นใช้น้อยมากเลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนๆให้ละลายนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนี่จะดีตรงที่บำรุงทุกส่วนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะสลับ ใช้ปุ๋ยสูตรอื่น เพื่อเร่งการโตได้นะครับก็มีใช้สูตร สามสิบ สิบ สิบ ก็ได้นะครับ หรือจะ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้ปุ๋ยพวกนั้น บ่อยๆก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะจะทำให้ต้นไม่แข็งแรงนะครับไนโตรเจนนี่เร่งโตก็จริง แต่ถ้าให้บ่อยๆให้เยอะๆแล้วนี่ ต้นก็อาจจะไม่แข็งแรงก็อาจจะเน่าง่ายนะครับ ความแข็งแรงของพืชจะน้อยลง แล้วผมก็จะกรอกปุ๋ยใส่กระบอกฉีดนะครับ ผมก็ผสมปุ๋ยใส่กระบอกฉีดแล้วนะครับทีนี้ก็ พ่นได้เลยนะครับให้ทั่วนะครับ ต้องพ่นให้ทั่วๆเลยนะครับ เราจะพ่นปุ๋ยกันตอนเช้านะครับและตอนเย็นก็ให้รดน้ำนะครับ เพื่อล้าง เคมีที่ตกค้างอยู่นะครับ โดยการให้ปุ๋ยนี่จะให้สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ เพื่อนๆมีข้อเสนอข้อคิดเห็นยังไงก็ช่วยเม้นแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ คลิปนี้ก็จบการ สาธิตการให้ปุ๋ยเคราฤาษีนะครับเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ